ตลอดระยะเวลา 2 วันที่พวกเรากินอยู่หลับนอนและนัวเนียกันอยู่ที่บ้านสวนของลุงยาป้าบูด โดยมีท่านนายกจันยาจิตไทยสงฆ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพได้ดูแลพวกเราอย่างไร้ข้อตำหนิ พวกเราอิ่มท้องจากอาหารการกินที่มีอย่างเหลือเฟือ พวกเราอิ่มใจจากการที่ได้มีโอกาสสนทนาปราศัยรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆเมื่อครั้งยังเรียน แถมยังได้มีโอกาสร้องรำทำเพลงกันด้วย ปีนี้ประสบความสำเร็จเพราะว่ามีเพื่อนๆมาร่วมกันอย่างคับคั่ง ทั้งเพื่อนห้องหนึ่งและเพื่อนห้องอื่นๆ ทั้งที่อยู่ใกล้เคียงและห่างไกลออกไปก็ยังเดินทางมาร่วมงาน ก่อนอำลาจากกัน เจ้าภาพได้จัดเตรียมอาหารสำหรับเสือมาให้เพื่อนที่ชอบกินเนื้อ และก็เตรียมข้าวต้มอีกหนึ่งหม้อใหญ่สำหรับผู้ที่ไม่กินเนื้อสด ต้องขอขอบคุณท่านนายกจันยาจิตไทยสงฆ์และภริยาผู้เป็นเจ้าของสวนลุงยาป้าบูดไว้ณโอกาสนี้ พวกเราตกลงกันว่าในปีหน้าเราจะไปรวมตัวกันที่บ้านเซิม บ้านของผู้อำนวยการชารีแผนแสง บ้านเสริมตั้งอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย พบกันที่หนองคายครับ